สี่สิบถึงหรือยัง
กูห้าหกแค่นั้นแหละปัญหาละ
อะไรอะไรห้าหกสี่เก้าถึงหรือเปล่า
มึงถามถามตัวเองก่อนครับว่า ไอ้หนอนน้อยมึงเนี่ยเท่านิ้วโป้กูหรือยัง
เกินครับทันทีเกินครับทันที
เกินแค่ไหนกันเชียว
ใหญ่กว่าแขนลุงแล้วกันแค่นั้นแหละ
โอ้เฮียใหญ่กว่าแขนควยประเทศเฮียอะไรวะไอสัตว์ ควยประเภทอะไรวะ อ้าว ชิบหาย เฮ้เฮ้
ก็ไม่เห็นมันนึกว่าอยู่กลางนึกอยู่กลางตรง
เฮ้เฮ้เฮ้ อัพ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  ครับ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮีย
ต่อต่อ
ลบไป ตรงตรงนี้มันเป็นเนินตรงนี้มันเป็นเนินใจเย็นๆตรงนี้มันเป็นเนิน
ข้างโรงเรียนมาแล้วพี่กะเพราพี่กะเพรา
ข้างนอกเหลือเยอะเลยข้างนอกเหลือเยอะเลย เรียบร้อย
เข้ามาเล่นในโรงเรียนเข้ามาเล่นในโรงเรียน เข้ามาเล่นในโรงเรียนได้เปรียบกว่า มาล่อมาเข้ามาล่อมาเข้ามา ใจเย็นดิเข้าทีละตัว
โคตรเสียวบังเอาไว้เนี่ย
เฮียไอ้ขยะมาโรงเรียนแม่งแหลกชิบหายเลยสัตว์ ก็มาดิโยคุก ก็มาดิฮุกฮุก ตะดับไอ้เหี้ย
มันนั่งตรงนี้วะ
ลุงล่วงเพื่อนกวาดทบัก
กด เอฟ สอง บ้านเดียวกูปะเนี่ย ไอ้ซินไปไหนวะ
ไอ้เหี้ยอุ้มไม่ทัน
กูจะท้ามันต่อย
เนี่ยอยู่ร้านเสื้อไปเปลี่ยนได้นะ
โอเคครับ
ทำไมมึงต้องเก๊กเสียงวะ
เอ้ย
อะไรเสียงไงอะ
ทำไมมึงต้องเก๊กเสียงวะไอ้เหี้ย
ทำไมทำไมอะเสียงกูเป็นอย่างเงี้ยมึงทำไมอะ
เออมึงทำไมอ่ะ
เฮ้ยลุงการใจเย็นใจเย็น
ทำไมอะ
มึงทำไมไม่มึงทำไมอ่ะกูถามดีๆป่ะ
เออเขาถามดีๆอ่ะ
ถามดีๆอะไรมึงมึงมาบอกแวกเสียงคืออะไร
อ้าวกูถามดีๆป่ะล่ะกูถามมาทำไมมึงแอคเสียงวะไอ้เหี้ยกูถามงี้อ่ะ
กูกูไม่ได้แอคเสียงครับนี่มันเสียงกูทำไมอ่ะ
อ่ะมึงก็ตอบดีๆไม่ได้เหรอ
ไม่ไม่เออแล้วกูพูดอย่างเงี้ย
ไอ้เหี้ยกายทีกูทำเหี้ยเนี่ย
กูไม่เห็นคนอื่นคนอื่นทักอะไรมึงอะทักอะไรมึงไม่ใหญ่นี่หรอ
กูไม่ใหญ่ครับไอ้เหี้ยข้างๆกูเนี่ยใหญ่
ไม่ไม่แวกเสียงมันมันใช่เรื่องเหรอมึงไม่รู้จักกูมาบอกแวกเสียงคืออะไร
ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน
กูถามไงกูกูก็ถามอ่ะไอ้สัตว์
ไม่ไม่คำถามนี้ไม่น่าถามเหรอคำถามนี้ไม่น่าถามเหรอครับอ่ะสมมติผมเดินมาผมเข้าใหม่เอ้ยมึงแอคอะไรอย่างงี้อย่างงี้กูโดนส้นตีนนี่จริงปะ
กูถามทุกคนไอ้เหี้ยไอ้แปงจริงไหม
ไม่ไม่ก็ไม่รู้จักมึงไง
ไอ้เหี้ยกูก็ถามทุกคนนะเด็กใหม่มามึงแอคเหี้ยอะไรเออกูถามอย่างเงี้ยทุกคนนะไอ้สัตว์
ใช่เหรอ
เออมึงไปถามได้มึงไปถามทุกคนเลยเนี่ยเนี่ยทุกคนเลยเนี่ย
คนจนกูไล่แทงมันเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยไล่แทงกันในโรงเรียนนะมึงเถื่อนปะล่ะ
เขาเขาแค่ถามเฉยๆหรือเปล่า
ถามเฉยหรือเปล่า
ถามสนุกสนุกคิดมาก ใช่
ใช่ไหม
กันเองกันเองจริงจังนี่
อะไรอะไร
เป็นกันเองนะ
เราพักย้ายโรงเรียนหนี
เอามาโอมกูเหอะ
พี่สาวครับมาไป
ออกไปเร็วๆที่ออกไปเร็ว
ไอ้บันเลยเอ้ยเหี้ยแย่งกูขึ้น
ๆแมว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 
อ๋อไอ้สัตว์
ว่าไงครับ
ไอ้ควายมันก็ปล่อยออกไปเรื่องของเราเดี๋ยวมันก็ไม่อยู่กันแหละ
บัตรไฟมาจากไหนอะ
โดนนี่
เอ่อไปเอาไปจุ่มน้ำมันครับ แล้วก็จุดไฟ
เอาไปจุ่มน้ำมันแล้วก็จุดไฟ
เอ้ยจับจื้อเนี่ยวะ
ใครเปิดโดราเอมอนไว้เหี้ย
ไอ้มอน
โดเรมอนไอ้เกียแล้วลุงไม่ใช่
ตัวนี้
โว้ยเอ้ยเรียบร้อยเหี้ยเกมมันเคส
เอาไอ้ห่า
ว่าน่าเบื่อ
อ๋อเปิดเมื่อกี้อ่ะเปิดเมื่อกี้อ่ะโดราเอมอนเลยอ่ะ
เหี้ยแคสบ่อยเกินไปนะเกมกูเนี่ย
เปิดโดราเอมอน
ไม่ใช่โดราเอมอน
สักเพลงเลยเร็ว
โรงเรียนเราอ่ะเพลงโรงเรียนเรา
เพลงโดราเอมอนนั่นแหละ
ลุงลุงลุง
ครับผมครับ
ใครปิดอีกกูแทงลุงไงเฮียมาดิ
คนเนี้ย
ยืมก่อนยืมก่อนเดี๋ยวมาคืน
นี่คือช่องที่คุณควรจะกด subscribe ไว้นะครับ subscribe ครับ Subscribe สิครับ กด กดครับกด